เอาของจริงไว้ที่นี่ก่อน
จริงๆไว้นี่
ก็เลยบอกว่าอันเนี้ยไว้ของแขกเต้น
นี่
มาแล้ว
สามีสุดที่รักนี่ อะไร
ไว้ของ
ไม่หวานเนี่ย
นี่นะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับพี่ปายนะคะ ที่ช่องไปกึกค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่ปายก็มีเรื่องจะมาเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบสิ่งของอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยคือเราเซอร์ไพรส์น้องปลื้มนะคะ แต่รอบนี้ค่ะ คืออ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราเซอร์ไพรส์น้องปลื้มครั้งที่แล้วเนี่ยคือจะเป็นแว่นของ Ophtus รุ่นอะไรสักอย่างนึงนะคะสำหรับเกมเมอร์นะคะ ที่ใช้สำหรับแบบว่า ดูคอมพิวเตอร์นานๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่วันนั้นเนี่ยพี่ปายก็เลยแบบว่าเอาแว่นตัวนี้นะคะ ไปให้พี่เบลลองนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกแบบ อยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พี่ปายบอกว่าเฮ้ยมันต้องให้ลูกก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็เขาก็แบบดูเศร้าๆไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยต้องอยู่หน้าจอคอมนานมากๆเลยค่ะ วันหนึ่งนะเกือบแบบ12 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เอาอย่างนี้ก็ถ้าว่าแล้วก็ช่วงนี้นะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากหาแบบรายได้เสริมหรือว่าว่าง เพราะว่าที่ @inw10 นะคะทุกคนที่เนี่ยเขาจะมีแบบว่าเกมให้เลือกเล่นมากมายเลยค่ะ แล้วก็แบบว่ามีเกมไม่ซ้ำเปลี่ยนใหม่ทุกสัปดาห์เลย ลองแอดกันเข้าไปดูนะคะ @inw10 ค่ะ แว่นตัวนี้นะคะ พี่ปายก็ได้แบบแอบสั่งมาให้พี่เบลแบบว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่รู้ตัว แล้วเราก็จะแบบว่าขึ้นไปเซอร์ไพรส์กันนะคะ อันเนี้ยคือพี่เบลจะไม่รู้เรื่องเลยนะคะ แล้วก็ณตอนนี้คือเขา stream อยู่นะคะ เราก็จะเข้าไปแบบเรียลลิตี้เลย คือแบบไปเซอร์ไพรส์สดๆ หน้ากล้องที่เขาไลฟ์สดอยู่เลยนะคะ โอเคค่ะ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ปายนะจะแบบมาให้ทุกคนนะคะ ดูก่อนว่าไอ้ที่ว่าแว่นที่พี่ปายซื้อมาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ปายพาไปดู นี่ค่ะทุกคน ของที่ว่ามานะคะ แต่ว่ารอบนี้จะมา2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะลองมาเปิดพร้อมกันเนาะว่า2ชิ้นที่มาเนี่ยนะคะ เป็นอะไรบ้างนะคะ แต่ว่ามันต้องมีสักชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ว่าเอามาเซอร์ไพรส์พี่เบลนะคะ โอเคมาเปิดอันเล็กกันก่อนแล้วกันนะคะ เฮ้ยอันนี้ก็เป็นแว่นเหมือนกันนะคะ แต่เป็นแว่นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูก่อน นี่แว่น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 เฮ้ยมันก็เป็นแว่นเหมือนกันนะ อันนี้อ๋อเป็นแว่นแบบนี้ค่ะ เป็นแว่นแฟชั่นนะคะ เป็นแว่นกันแดดค่ะ นี่ อะไรอะ นี่ค่ะ เป็นแว่นกันแดดนะคะ อันนี้รู้สึกว่าพี่ปายจะสั่งมาลองใส่กับน้องปลื้มนะคะสองคนนี่ไงเดี๋ยวลองใส่ให้ดูก่อนเลยเฮ้ยแล้วก็ฟอร์มแบบว่าเฮ้ยอันเนี้ยเต้งเขาซื้อแว่นกันแดดมาให้อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยแว่นกรองแสงใส่คอมเป็นไงนี่ก็ได้อยู่นะสีนี้เป็นสีชมพูนะคะเป็นไงก็ได้อยู่ส่วนอันนี้ค่ะอันนี้เอ้ยอันนี้ก็สวยอันนี้จะเป็นแบบว่าออกแนวแบบว่าสีฟ้าอมชมพูค่ะนิดนึงนิดนึง นี่อันนี้ออกแบบอันนี้ก็สวยนะคะดูแบบว่า ดู กิ๊บเก๋นิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะ นะคะอันนี้ ไง แล้วเดี๋ยวเรามาดูแว่นกรองแสงกันนะคะนี่ของ Ophtus ตัวเดิมนะคะเหมือนของน้องปื้มเลยราคาก็ตามหน้ากล่องเลยค่ะเฮ้ยมันใช้ดีจริงๆค่ะน้องปื้มบอกว่าใส่แล้วมันดีไงพี่ปายก็เลยแบบ สั่งมาอีกสักชิ้นหนึ่งแทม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 อันนี้ก็จะเป็นแว่น Ophtus นะคะ นี่ Ophtus Zero ค่ะ Zero Ophtus Zero นะคะนี่สวยงามมาก นี่ค่ะ แพ็กเกจแบบว่าสวยงามนะคะแล้วก็เขาก็จะแพ็คแน่นหนามากค่ะคือแพ็คอย่างดีอะค่ะ สมราคานะคะ นี่ค่ะเป็นไงเลนก็จะออกสีเหลืองๆอย่างที่แบบว่าถ้าใครดูเซอร์ไพรส์น้องปื้มอะก็จะจำได้นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปดูพี่เบลนะคะตอน stream แล้วก็ไปเซอร์ไพรส์ตอนนั้นเลยโอเคปะ
1 hour later.
นี่
ไปยัง
เอาเลยพี่เอาเลย เดี๋ยวซ่อน
อันนี้ก็เอาของจริงไว้ที่นี่ก่อน
เสียงจริงไว้นี่
ก็เลยบอกว่าอันเนี้ยแว่นของแขก
เดี๋ยว
เป้ง
นี่
มาแล้ว
สามีสุดที่รักนี่
อะไร
แว่นกรองแสง
แล้วตัวเองใส่แว่นอะไร
ก็แว่นกรองแสงนี่แหละ
ใส่แว่นนี้เคยตาแตกป่ะ
ทำไมอ่ะเอาจะสวยนี่ไงเขาซื้อแว่นกรองแสงให้
นี
ค่นละอันคนละอัน
สามีสุดที่รักนี่ เยอะอันเนี้ยนี่
นี่นะ
เอ้า อะไรขึ้นอ่ะ
พิษโควิดไงไม่ได้ออกไปไหน
เอาไปไหน
ตัวเองเอาดีๆแว่นอะไรเนี่ย
นี่ไงอันนี้เลย
ก็แว่นกรองแสงไงอันนี้มันเป็นรุ่นใหม่
มันเป็นรุ่นพิเศษไง
ใช่หรอ
ใช่พี่ลองใส่ดูก่อนเล่นเกม
ลองดูดิ
เอาดีๆแว่นกรองแสงเหรอ
เอาพี่ลองใส่ดู
มันรุ่นใหม่เว้ย
ไว้สำหรับเล่นเกมในเกมเมอร์
เป็นไงเป็นไง
เอาดีอันนี้ของเกมเมอร์เลยเหรอ
ใช่พี่
ไม่น่าใช่นะ
ใช่
มันเป็นรุ่นใหม่เขาออกมาใหม่เขาเรียกว่านี่มันสวยว่ะ work ว่ะ work ว่ะ
ดีป่ะพี่
มันดู
เฮ้ย
มาดูภาพเป็นไงบ้าง
กูตายเลยอะใส่ปุ๊บกูตายเลยอะ
เอาดีๆดิมัน
โอ้โหดูไม่รู้เรื่องเลยแบบของน้องปื้มน่าจะดีกว่า
เอาเหรอโอ้ซื้อมันต้อง
เหรอ
อันนี้ของจริงปะเนี่ย
แพงด้วย
ของจริงดิก็เนี่ยสั่งมาเขาแต่คนละอันเนี่ยเขาก็
จริง ซื้อ
มันชื่ออะไรชื่อของอะไร
ชอบดูมือถือ อันนี้เหรอไม่รู้อ่ะเออแว่นกันแดดกรองแสง
เป็นกันแดด UV UV UV
UV เออ
รอ
นั่นแหละ เฮ้ยเบาๆดิเช็ดดีๆ
ไม่ใช่แว่นกรองแสงจริงเหรอ
เออกรองแสงจริงดิมันเป็นรุ่นใหม่เอ้านี่ก่อน
ของไอ้ของเกมเมอร์นะ
เขามาใส่เนี่ยเขาใส่เออ
มันไม่ใช่
เอาก็เขาบอกมา
ทำไมไม่ใส่ไม่ซื้อแบบของเกมเมอร์มา
เอาแล้วแบบนี้มันไม่สวยตรงไหนเขาว่ามันก็สวยดีเด้
ตัวเองมันดูตลกอ่ะ
จริงเหรอต้องบอกตรงไหนเขาดูสวยปะ
ตัวเองไม่ใช่ละ
ดูสวยปะ
อันนี้ของมึงแน่นอนเลย
อะไรของเขาอันนี้ของเขาเออของตัวเองอะคนละอัน
นี่ไงคนละอันกัน เออพี่นี่
มันไม่ใช่อ่ะเลแบนเลเบลเลบีอะไรไม่รู้มันของปลอมมันเนี่ย
เอาแล้ว อันนั้นมาของยี่ห้ออะไรวะตอนที่เขาซื้อให้น้องปื้มอะ
โอ้อันนั้นมันของไอ้นี่ไม่ใช่หรอเอาดีๆตัวเองอันนี้มึงแกล้งกูแน่นอนเลยเนี่ย
ของอะไรอะ กูไม่ได้แกล้งอันนี้เรื่องจริง
อันนี้เหรอที่ว่ามึงเอามาน่ะเหรออุบาทไม่เอาอ่ะ
เออ เออ
แว่นเหี้ยอะไรไม่รู้
เฮ้ยมันสวยนะเว้ยมันเท่เลยนะน้องปูเท่ปะ
ได้พี่ เท่
แล้วมันอยู่คู่กันมันเหมือนแบบในแบบนางแบบอะ
นี่ นี่อ่ะ
work เอง
จริงใส่แว่นนี้มา cast เกมมันดูเหมือนแบบว่าเอ้ยมันจะไปเที่ยวไหนวะอะไรนู่นนั่นน่ะถ้ามันดูเกมไม่รู้เรื่องเลยเอาดีๆดิ
แล้วพี่จะไปไหนนี่
เออแล้วจะไปไหน
แล้วจะไปไหน
เอาไอ้เหี้ยนี่
แล้วจะไปไหนแล้วพี่ไปไหน
ใส่แว่นเนี่ยจะไปไหน
จะไปไหนถามแค่นี้แหละเอ้า
เออ
กูถอดนะ เอาดีๆแว่นอยู่ไหน
เออไม่แค่นั้นแหละเดี๋ยวเขาไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมา
นี่ห่านี่กูว่ามันไม่ใช่อ่ะแว่นกรองแสง
นี่ไงสามีสุดที่รัก
อะไรวะ
เอา
อันนี้ของ
กูว่าไม่ใช่ละ
อันนี้ของจริงของจริงของจริง
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
เย
เอ๊
้เอาว่า
เป็นไงเป็นไง
ของอะไรออฟตัส
นี
แว่นดีๆต้องแว่นออฟตัส
่
เฮ้ยสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
สปอนเซอร์ยังไม่เข้าอันนี้ซื้อใช้เองนะครับผมเพราะว่าผมเล่นเกมบ่อย เย้กล่องโคตรหรูอะครับน้อง
รุ่นอะไรรุ่นอะไร
นี่เดี๋ยวคนดูจะหาว่าได้สปอนเซอร์มาแน่นอนเลย
อันนี้ซื้อมาครับ
อันนี้ซื้อมานะคะซื้อมา
อันนี้ซื้อมานะครับอันนี้ซื้อมา
ใช่ค่ะ
แล้วแว่นห่านนี่ซื้อมาทำไม
เอาก็ไปเที่ยวไปอะไรบ้าง
เออใส่เท่นะเมื่อกี้พี่ใส่เท่อยู่
เออ ได้ใส่สวยได้แต่เนี่ยของเขาอันนึงของน้องปื้มอันนึง
แบบนี้โอเค
สลับ เป็นไงเป็นไง
ใช่เลยเกมเมอร์เลยเนี่ยเกมเมอร์เลย
ดูเท่เลยปะ
ดูเท่เลยเท่ smart man เสียอย่างเดียวเยี่ยวม่วง
ทำไมเยอะวะ
พี่ บายพามารู้จักกับเด็กเนิร์ดเหรอ
ฮะ
เด็กเนิร์ด
เออเด็กเนิร์ดเนี่ย
นี่เด็กเนิร์ด
เคยโดนเด็กเนิร์ด9 นิ้วซี่เปล่า
เดี๋ยวนะ ดูฟัน ไม่ได้สองกัน
อยู่คน
พี่ก็ไม่มีตังค์ครับน้องพอดีทำมาแล้ว
หน้าตามันก็หล่อนะเว้ยแต่อย่าดูฟันนะ
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
อย่ายิ้มนะ
ไม่มีตังค์จริงไม่มีตังค์
อีกรอบนี้อีกรอบนึงดิ
ตัวเองนี่เป็นที่อะไรเนี่ย
เด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ด
ซับนี่
ก็ฝากด้วยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ลอง add เข้าไปดูนะคะที่ @inw10 นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่ปายด้วยนะคะอันนี้ก็
อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ
ไม่ได้สปอนเซอร์จริงๆแต่ว่าคือเราซื้อใช้เองค่ะน้องปื้มอันนึงแล้วก็ พี่เบลอันนึงนะคะก็
ถามว่าทำไมพี่ถึงรู้เพราะว่ามันไม่มีใครติดต่อพี่มาเลย
ใช่
ก็เลยบอกได้เต็มปากว่าไม่มีใครสปอนเซอร์
ไม่มีใครสปอนเซอร์ทั้งที่จริงอ่ะถ้าพี่เบลใส่อ่ะ ตามกันพรึบ
ใช่
ขอสปอนเซอร์ต้องเข้านะคะนิดนึงนิดนึงอะไรก็ได้นะคะของออฟตัสนะคะสปอนเซอร์ต้องเข้าเราเล่นนะคะแล้วแต่ท่านจะกรุณานะคะ
นี่ใส่แว่นนี่ใส่แว่นด้วยโอ้โหใส่แว่นคู่ด้วยโอ้โหโอ้โหทำเป็นคู
ขอบคุณมากค่ะทุกคน ได้ โอเคขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.